ครับจากข่าวดราม่านะฮะไม่กี่วันมานี้นะครับ ก็คือ มีการนำเอาแบงค์พันนะครับไปใช้จ่ายที่ โลตัสอะไรประมาณนี้นะ และพนักงานเขาไม่รับครับอันนี้ก็ถือว่า บ้าบอไปหน่อยนะฮะเพราะว่าแบงค์พันเนี่ยมันมีขนาดใหญ่ซึ่ง พูดง่ายๆก็คือ มันใช้แบบความคิดง่ายๆเลยนะคือแบงค์ใหญ่แล้วด้วยเนี่ยช่องเก็บก็ไม่พอที่จะใส่นะจะไปจ่ายที่เซเว่นหรือที่ไหนก็ตามเนี่ยมันก็ไม่ควรจะรับไม่อยากรับอยู่แล้วนะมันเป็นความคิดง่ายๆของคนใช้ นะว่าจะเอาไปใช้ดีหรือไม่นะฮะถามว่ามันใช้ได้ไหมมันใช้ได้นะฮะแต่ว่า ควรเอาไปเปลี่ยนที่ธนาคารก่อนหรืออะไรประมาณนี้นะถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะเพราะมันทำผลิตออกมาไว้สะสมครับ เอาไปใช้จ่ายแล้วแบงค์ใหญ่เบ้อเร่อด้วยนะฮะก็ไม่สมควรที่จะใช้ไง หวังว่าในกระเป๋าคุณเนี่ยจะมีแบงค์พันอยู่เยอะนะฮะและแบงค์ใหญ่ไม่ได้มีพกไว้ใส่กระเป๋าฮะเอาไว้ วางบนหิ้งนะฮะหรือว่าใส่กรอบนะครับนะฮะก็เล่นเอามาใส่กระเป๋าเอามาใช้เป็นแบบปกติอันนี้คือวิธีคิดของคนใช้ก็ผิดแล้วนะ และดราม่าต่อมานะก็จะมีก็คือเอาไปแลกที่ธนาคารนะครับแต่ว่าธนาคารเขียนป้ายประกาศเลยว่าไม่ให้แลก ไม่รับคืนอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนี้นะจึงมีปัญหาดราม่ากันใน Facebook แล้วก็แชร์กันจนดังนะฮะ แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยสาขาอื่นและทุกธนาคารอื่นนะครับแลกได้ครับนะฮะ ก็คือการนำเสนอเนี่ยอาจจะนำเสนอแค่ด้านเดียวไงถ้าไปธนาคารนั้นนะคุณแลกไม่ได้เขียนป้ายติดโอเคคุณอยากได้ยอดไลค์ยอดวิวสร้างความแตกตื่นนะฮะหรือ น่าคิดนะมุมน่าคิดก็จึงเอามาลงโซเชียลอะไรประมาณนี้นะให้เกิดกระแสอย่างเงี้ยนะแต่ว่าคุณไม่ทำการพิสูจน์นะครับหรือว่าให้เกิดมุมมองหรือเหรียญอีกด้านหนึ่งด้วยก็คือทำไมคุณไม่ไปดูหรือไปลองสอบถามจากพนักงานจริงจากสาขาอื่นหรือจากธนาคารอื่นลองแลกจากธนาคารอื่นดูด้วยนะฮะ แต่ นี่แค่ตัวอย่างแค่ธนาคารเดียวไงนะฮะคุณก็สามารถแลกธนาคารอื่นได้เช่นกันนะครับโดยสาขา นั้นแล้วเนี่ยจาก ของกรุงไทยนะที่คุณเจอนะอาจจะไม่บอกว่าที่ สำนักงานไหนสาขาไหนก็แล้วกันนะครับ ซึ่งถ้าเป็นผมนะผมจะเข้าไปถามเลยว่าสาเหตุไหนถึงไม่ให้แลกแลกไม่ได้เพราะอะไรทำไมถึงติดป้าย ผมจะถามถึงจุดนั้นและเอามาลงโซเชียลด้วยนะฮะเอามาเป็นความจริงกันแล้วบอกว่ามันไม่ถูกต้อง ถูกไหม คนที่ติดป้ายเนี่ย ก็ น่าจะมีเจตนาอะไรบางอย่างอยู่นะฮะแต่จริงๆจะแลกได้ไหมก็แลกได้ผมว่าแลกได้นะครับแต่ว่าเพื่อไม่ให้เกิดความมีปัญหาไงเพราะอะไรรู้ป่ะฮะ พนักงานอาจจะเล็งเห็นว่า คนที่แลกไปเนี่ยแลกเอาไปแล้วไม่เอาไป สะสมไม่เอาไปใส่กรอบแต่ดันเอาไปใช้พร่ำเพรื่อไง นี่อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งก็ได้ที่ต้องเขียนขู่ไว้เลย นะฮะพอแลกเอาแลกเอาแลกแล้วเอาไปให้เกิดมีปัญหาคุณจะมาแลกทำไมก็เขียนป้ายติดซะสินะอาจจะคิดอย่างนี้ก็ได้นะมุมนั้นของพนักงานนะครับ ซึ่งนี้ผมถือว่าหาข้อแก้ตัวให้นะครับ โอเคเข้าไปดูคอมเมนต์กันดีกว่าฮะเพราะว่าความเป็นจริงมันจะอยู่ในคอมเมนต์ฮะ นี่บอกเลยฮะว่ารับครับผมอยู่ธนาคารเห็นไหมรับฮะแต่ไม่รู้สาขาไหนหรือว่า ที่ไหนนะฮะต้องยืนยันด้วยนะอาจจะโมเมก็ได้นะฮะ มีสาขา นั่นแหละนะที่แปะป้ายธนาคารอื่นหรือสาขาอื่นของกรุงไทยก็รับนะฮะธนาคารออกมาชี้แจงเองนะฮะโอเคผมก็เชื่อนะฮะเพราะว่า โดยการใช้ตรรกะเหตุและผลแบบง่ายๆนะครับ อยากได้นะเพราะแลกไม่ทันเอามาแลกกับพี่ก็ได้นะรับแลกค่ะอะไรอย่างนี้นะเห็นไหมก็อยากได้เหมือนกันเห็นไหมคนอื่นก็อยากได้นะครับคนอื่นอยากได้เยอะแยะแต่ไม่ใช่ว่ามาแลกแล้วเอาไปใช้สร้างเรื่องสร้างให้เกิดปัญหานะฮะเขาจึงเขียนป้ายติดซะเลยนะเป็นการขู่ว่า แลกแล้วไม่รับคืนนะครับ นะฮะ แลกแล้วไม่รับคืนไม่รับฝากด้วยจะเอา แลกไปแล้วคุณเอาไปไหนก็ไปนะดังนั้นก่อนที่จะแลกตัดสินใจให้ดี นะเพราะแบงค์พันคุณไม่ขอแลกเขาก็ไม่ให้เขาก็ให้ใช้ธนบัตรแบบปกตินะครับ รับฝากนะธนาคารไหนก็รับฝากเห็นไหมฮะ ไม่รู้ว่าทำไมสาขานี้ขึ้นป้ายไม่รับทุกกรณีนะเห็นไหม เงินสะสมก็จริงแต่ธนาคาร รัฐบาลควรให้ ค่าธนบัตรโดยการรับฝากแลกหรือคืนครับถูกต้องก็จริงนะ แต่มันไปผิดตรงไหนวะผิดตรงที่คนแลกนี่แหละไปแลกมาแล้วน่าจะรู้ว่าเขาเอาไว้ ทำอะไรไม่ได้เอาไว้ให้ใช้จ่าย แต่ถ้ามาเถียงเรื่องแบงค์ร้อยนี่ผมโอเคนะผมพอ จะเข้าใจอยู่แต่เสียดายฮะเขาไม่ได้ติดคำว่าไม่รับแลกแบงค์พันและไม่รับฝากเอ้ยไม่รับแลกแบงค์ร้อยแล้วไม่รับฝากแบงค์ร้อยอันนี้นี่งานเข้าฮะมีหนักฮะอันนี้แค่ระบุแค่แบงค์พันเท่านั้นนะที่อย่าหาเล่นฮะ นะครับ สัปดาห์ที่แล้วไปถอนเงินสดนะจากธนาคาร ไปฝากกับธนาคารกส.ได้เงินสด ใบใหญ่200ใบเอาไปฝากอีกที่เขาก็รับนะครับโอ้โหแบงค์พันใบใหญ่200ใบป้าด เยอะไปไหนน่ะ ให้เยอะเกินไปหรือว่าคุณแลกคุณเอาไปแลกใช่ไหม ได้ถึง200ใบนะครับเยอะแสดงว่าเจตนาต้องการแลกนะครับ เก็บไว้สะสม200ใบเลยธนาคารเมื่อออกมาแล้วต้องชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย การธนาคารแห่งประเทศไทยควรออกมาแถลงข่าวให้ชัดเจนโดยด่วนที่สุดนะครับธนาคารกรุงไทยธนาคารรัฐ ของกระทรวงการคลัง ด้วยครับงงในงงนะธนาคารรัฐของกระทรวงการคลัง อะไรก็ช่างเหอะนะฮะสรุปคือแลกได้นะและเดี๋ยวยังไงผมจะทำคลิปเพิ่มแล้วลองไปถามดูนะฮะไปถามดูให้ชัดเจนด้วยว่าสาขาไหน ไม่รับกันบ้างนะครับ ขอทราบแค่สาขาและหลักฐานของธนาคารที่ไม่รับค่ะเดี๋ยวตามให้นะคะเห็นไหม ใครเคยเห็นประกาศธนาคารนะฮะ บางคนเขาก็ไม่ได้อยากเก็บรักษาแบงค์ไว้หรอกค่ะเขาแค่เขาต้องใช้จ่ายทุกวัน ก็อย่าไปแลกมานะฮะ ถึงจะได้แบงค์ใหญ่มาโดยที่ไม่ได้เอ่ยปากขอแลกคุณก็ขอแลกกลับคืนเลยนะว่าไม่เจตนาจะรับแบงค์ใหญ่ไม่ต้องการสะสมแค่นี้เองนะมันอยู่ที่ตัวคุณเองว่าไปรับมาเนี่ยจะรับมาหรือไม่นะฮะเพราะแบงค์ใหญ่ต้องรู้กันนะต้องรู้เลยนะว่าแบงค์ใหญ่นะเอาไว้สะสมนะไม่ควรเอามาใช้จ่ายเพราะมันใส่กระเป๋าไม่ได้ นะฮะมันยุ่งยากกับคนรับด้วยนะครับ มันอยู่ที่พนักงานครับแบงค์ที่พิมพ์ไว้อยู่นะใช้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนะอยู่ที่พนักงานนะครับ รับเซเว่นก็รับเห็นไหมเซเว่นก็ยังรับเลยนะฮะ แบงค์ที่ระลึกนะครับทุกราชการธนาคารไม่รับฝากคืนเราต้องไปขายนะครับร้านรับแลกเงินเก่าเห็นไหม นี่คือความเห็นหนึ่งคือปกติจะไม่รับแลกคืนอยู่แล้วนะ ยังไงใครจะรีบแลกก็รีบแลกซะนะเพราะเดี๋ยวนานไปเขาจะไม่แลกแล้วนะฮะ ไม่ให้แลกแล้วต้องเอาไปขายฝากร้านที่เขาทำธุรกิจแนวนี้นะครับ พวก ร้านรับขายของขายแบงค์ขายธนา ขายโดยตรงอะนะฮะที่ไม่ใช่ธนาคารนะครับ ไม่จริงนะครับทุกธนาคารรับหมดเห็นไหม รับแลกคืนนะครับกสิกรไทยรับนะคะเห็นไหม ธนาคารสาขาอะไรเห็นไหมบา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  ปกติแบงค์นี้จะได้เฉพาะคนที่จองนะ แต่รอบนี้ยอดจองน้อยหรือว่าผลิตเยอะก็ยังงงๆกันอยู่ เข้า ATM ได้หรือเปล่าครับโอ้แบงค์ใหญ่เข้าไม่ได้ครับ ตู้ฝากก็ไม่รับด้วยตอนนี้ตู้มีปัญหาเรื่องตู้ฝากเงินสดไม่รับแบงค์ร้อยครับเดี๋ยวจะตามให้นะครับ เราอยากได้ เลยไปแลกกับแบงค์ที่คนเอามาใช้นะเห็นไหม นั่นแหละ เรายังไม่เห็นระบบ ทั่วไปเลยส่วนมากคงเก็บกันเห็นไหม ใครๆก็เก็บกันทั้งนั้นน่ะแต่จะมีอีกบางพวกนั่นแหละมีเยอะนะพอมีเยอะแต่เอามาทำดราม่านะฮะ เรามีสิทธิ์ได้รับเงินนั้นใช่ไหมคะมีสิทธิ์ครับบางร้านสะดวกซื้อไม่รับครับใช่ก็บางร้านไม่อยากรับแบงค์ใหญ่ไงแค่แบงค์ปกติใครก็ไม่อยากรับแบงค์พันแล้วเพราะแบงค์พันอาจจะเสี่ยงปลอมได้นะฮะ ถ้าแบงค์ปลอมมาก็ซวยดังนั้นผมเองก็ไม่รับผมก็บอกว่าไปหาแลกที่อื่นมาก่อนจะรับแบงค์ร้อยกับแบงค์500พอเห็นไหมผมก็ใช้หลักการนี้ผมไม่รับแบงค์พันไม่ว่าจะแบงค์ ชนิดไหนก็ตามชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ไม่รับสักอย่างเลยฮะแบงค์ที่ระลึกพันไม่บอก ไม่ขอไม่แลกนะธนาคารเขาก็ไม่ให้นะครับ รับค่ะ ขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะเอาเข้าไป ประกาศให้รู้กันทั่วไปว่าควรเป็นอย่างไรนะฮะ ใช่จะได้ไม่งงนะฮะ กดผิดอะจะกดว่ารับคืน มันไม่เด้งให้ <laughs> อะไรเนี่ยงงๆฮะ มีค่ะเราแลกมา10,000มาแลกได้เห็นไหม โอเคนะครับผมดราม่าแค่นี้ก่อน เพราะเป็นแบงค์ที่สะสมค่ะนะฮะ ขอบคุณมากครับ